อย่างใหญ่ครับผม ใหญ่มาก ครับผู้ชมรังแรกของวันที่เก้าครับผม น้ำสวยเลยครับ ไม่ค่อยเต็มดี แต่ได้ครับผม โอเคครับ ตั้งกล้องครับผม โอเคครับ ครับผม เกสรครับผม อ๋อ เกสรด้วย โอเค นี่ครับผม เต็มเปี้ย ครับผม ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณครับ ครับผมรังที่สองใกล้กันเลยครับผม รังที่สองครับของวันที่เก้าครับผม น้ำพอได้ครับผมลงชุดเดียวกันครับผมรังเล็กขอครับผม ตั้งกล้องครับ สัตว์ครับผม อ๋อ เกสร อ๋อครับผม น้ำวางไว้ก่อนสะสมไปครับ ขอน้ำสะสมครับผม ผึ้งอยู่อย่างนี้ปล่อยไว้ไม่รอดครับผม งานเล็กๆไม่เป็นไรให้เขาไปรวมกันสร้างใหม่ครับผม เดี๋ยวปล่อยแม่เขาก่อนครับ โอเค สะสมไปครับผมนี่หน่อย ดีกว่าไม่ได้ครับผม โอ้ยอะไรอีกเนี่ย ไปกันต่อครับผม ขอบคุณครับ ครับผู้ชม โอ้โหตามผึ้งเข้ามา อย่างใหญ่ครับผม ใหญ่มาก เท่ากำปั้น <laughs> กินดอกตุ้มหูกินใกล้ๆรังนี่แหละบินแป๊บมามาดูโอ้โห ผึ้งมาเกาะพักครับผมผึ้งเล็ก ไปครับ ครับผู้ชม เจอแล้วครับผมรังแรกแต่สูงชิบหายเลย ทอยสามสิบบวกครับ เอาไม่ได้ครับผมเพราะทอยผมไม่พอหรอก ทอยผมมีแค่ยี่สิบครับผม นู่นครับ รังใหญ่ครับผม แต่ดูแล้วน่าจะเป็นผึ้งแก่ผึ้งเก่าครับผม หัวน้ำก็มาดูไม่ค่อยอุ่ม ถ้าจะตีทอยก็ ทอยไม่พอแน่นอนครับผม อันนี้ตามจากดอกไม้ยราบครับ เห็นข้างทางเห็นบินมาก็เดินตามมาดู ว่าแล้วมันต้องอยู่ที่สูงแถวนี้ ไปครับผมไม่เอาดีกว่า สูงเกิน ทอยไม่พอแน่นอนครับผม แล้วขึ้นไปอยู่ตรงยอดเลยครับ นี่ครับ ทอยสามสิบบวกครับผม ของผมมีแค่ยี่สิบทอย ลูกทอย ยังไงก็ไม่พอครับ แล้วก็เอาคนเดียวเหนื่อยด้วยครับผม ไม่ไหว ปล่อยผ่านครับผมไปครับ ครับผม ขี่รถมาเห็นผึ้งลงดอกสาบเสือข้างทางครับผม ลงเยอะอยู่ ลงค่อนข้างเยอะอยู่ครับผม แต่ตั้งเยอะทำไมลงต้นเดียวก็ไม่รู้ โอเคครับผมเดี๋ยวลุ้นกัน ครับผู้ชม สวัสดีครับผม ตามดอกสาบเสือเมื่อกี้เจอแล้ว เจอแล้วครับ อืม นี่ครับผม ไม่รู้จะเห็นไหม น่าจะเห็นครับผม นี่ครับ อยู่อย่างนี้นี่เอง โอเคครับผม ขออนุญาต ตีครับผม ดูแล้วไม่น่าจะเต็มดีเท่าไหร่หรอก แต่ลุ้นน้ำครับผม เดี๋ยวซูมให้ดูครับ นี่ครับผม ทรงได้อยู่ครับผม ใบกล้วยบังหัวน้ำ มองไม่ค่อยเห็น โอเคครับ ลุ้นครับผม ทำครบแป๊บนึงครับผม น่าจะได้อยู่แล้วครับผม โอเคครับ ทำครบกันครับผู้ชม เก็บครบ เก็บครบเข้าเลยครับผม นี่ครับผม โอ้โห ยังอ่อนจริงๆแต่น้ำ นี่ผู้ชม น้ำเต็มเปี้ยเลยครับ ยังอ่อนแต่น้ำเขียวครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม โอเคครับผม ครับ สวยงามครับผมผู้ชม ไม่พอเลยครับผม สวยงาม เกสรครับผม สโหนหินสีส้ม แต่น้ำหวานน่าจะเป็นสาบเสือครับ อืม เจอครับผู้ชม ตัวอ่อนครับผม หลังที่พึ่งครับ เจอแล้วต้องจัด ไม่จัดคนอื่นเขาก็เอา ได้ไม่ได้หน่อยจะไปครับผม แม่เขาออกก่อนครับ สวยงามเกสรไม่เอาครับผมนิดเดียว เกสรขนมหินนิดเดียวครับผมไม่เอาครับ เอาไปเคี้ยวเล่นดีกว่า ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับขอบคุณครับ อยู่ในรังก็ บินเข้าบินออกยังไม่เห็นรังครับผม ผมเข้าบินออกอยู่ อ๋อเห็นรังแล้วครับผม เพิ่งจะใหม่ใช่หรือว่าเนี่ย มันจะเป็นผึ้งใหม่นิดเดียว โอ้ น่าจะพอได้อยู่ครับผม โอเคครับผมจุดครบเลย โอ้โห น้ำผู้ชม ผึ้งใหม่ครับผมเขี่ยดูแล้ว เห็นรอยผมเขี่ยนะครับแต่ผมเขี่ยเห็นน้ำครับผม ขอกลับครับผม โอ้โหน้ำอลังการเลยครับ ผมเขี่ยดูแล้วครับเนี่ยรอยผมเขี่ย จุดครบใหม่ครับผมครบไม่ค่อยติด น้ำอลังการเลยครับ วางเข้าไปก่อนครับผม ท่านผู้ชม น้ำ นี่ครับรอยผมเขี่ย ผมเขี่ยดูแล้วแต่ทีนี้รู้ว่าเป็นผึ้งอ่อนเขี่ยดูน้ำมีน้ำครับผม น้ำเต็มเปี้ยเลย ใหญ่เลยครับผม โอเคครับขออนุญาตครับผม ตัดครับ สวยเลย โอ้โหสวยเลยผู้ชม เก็บครบไม้กันครบจับครับผม มัวแต่หาที่ตั้งกล้องครับ ตอมแน่ โอ้โหน้ำ นี่ครับผมรอยเขี่ย ผมเขี่ยดูน้ำครับผมมีน้ำผมขอจัดครับผมปล่อยไว้ก็ไม่เหลือครับ น้ำดีเลยครับผม โอ้ ขอครับ มุมกล้องอาจจะไม่ค่อยดีนะครับผม ขอตัดครับผม โอ้โหผึ้งใส่น้ำ ขออนุญาตบังหน่อยนะครับ บังแป๊บหนึ่ง เกสรออกครับผม อือหือทั้งไมยราบทั้งสาบเสือ น้ำไหลโชกเลย วางก่อนครับผม โอ้ ควรไปหากล้องบังครับผม ขอครับ อืม ผึ้งใหม่แต่น้ำดีครับผม เดี๋ยวขอเล็มตัวอ่อนออกก่อนนะครับแป๊บนึง มีตัวอ่อนติดมาด้วย น้ำผึ้งจะได้ไม่เสียครับ แต่ที่จริงหยดก็ไม่เป็นไรครับผม เพราะว่าเราไม่ได้บีบตัวอ่อนใส่ด้วย โอเคครับผม โอ้โหน้ำเพี้ยเลย รังไม่โตนะครับมันรังเช่ากับรังไม่เช้าเลย แต่แบบให้เขาไปสร้างใหม่นะครับอย่างนี้เขาก็ทิ้งรังครับผมโดนควันแล้ว เก็บของครับผม ไปครับ ขอบคุณทุกท่านผมที่เข้ามารับชมคุณท่านติดตามครับผม ขอบคุณครับ